โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีวัยรุ่นดมเคโอเคดมดินด้วยนะครับ ก็วันนี้ที่จริงอ่ะผมเคยเปิดตั้งค่าไปแล้วแหละแต่นานแล้วครับผมอันนี้ก็จะมาทำให้ใหม่นะครับ เห็นขอกันมาเยอะจากคลิปคลิปเก่าที่มันแบบเพิ่งมานะก็ยังไงก็ขอมาเปิดให้แล้วครับ การอันแรกก็ผมใช้ BlueStacks ห้านะครับผมนี่เลย BlueStacks ห้านี่เลยที่มันเป็นรูปสายฟ้ามันมาใหม่นะครับก็การตั้งค่า BlueStacks ก็ตามนี้นะครับประสิทธิภาพผมใช้คอคอสี่คอสูงเลย แล้วก็แรมแรมก็สี่สูงเลยครับ frame rate ก็สองร้อยครับผมเปิด High frame rate ด้วยนะเดี๋ยวมันจะปรับไม่สุดเห็นปะถ้าเราไม่เปิดมันก็หกสิบถ้าเราเปิดมันก็สองร้อยสี่สิบส่วนจอแสดงผลผมใช้ หนึ่งพันหกร้อยคูณเก้าร้อย นะครับ ดี พี ไอ ก็สองร้อยสี่สิบ กราฟิกก็ประสิทธิภาพ อันนี้ก็เป็น OpenGL เอา ส่วนนี้ก็เปิดครับ ส่วน เอ เอส ที Texture อันนี้ก็ Hardware อะไรอะ Decoding Decoding ความชอบก็ภาษาไทยแน่นอนอยู่แล้วครับเอ่อ Device Profile ก็ ASUS อาร์ โอ จี สอง สัญญาณก็ True Move H มันต้องพูดด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจขั้นสูงก็อันนี้เปิด อันนี้ปิดนะครับ Effect Effect แตะอันนี้ผมปิดไว้นะครับ มันมันชอบลายตา ก็ตั้งค่า BlueStacks ก็มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวตัดไปใน BlueStacks สี่เลย ไปดูการตั้งค่าในเกมกัน ไปทำไมถึงเข้า BlueStacks สี่ เพราะว่า BlueStacks ห้า มันกดดูตั้งค่าตรงนี้ไม่ได้นะครับผม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ก็เลยต้องเข้า BlueStacks สี่ ต้องมีไว้สองอันนะเห็นไหมผมมีไว้สองอันครับ ก็คือ BlueStacks ห้า มันตั้งตั้งค่าในตัวมันไม่ได้ มันต้องก๊อปจาก BlueStacks สี่ มา ก็เลยต้องมี BlueStacks สี่ ไว้ครับผม โอเค ไม่รอช้า ก็ไปที่นี่เลยครับ ตั้งค่านี้ก่อนเลย พื้นฐานนะ ตามนี้นะครับ ไทย หมุนตาม ปรับอัตโนมัติปิด ตอบสนองก็มองรอบๆศูนย์ครับผม red dot แปดสิบ scope สองแปดสิบ scope สี่แปดสิบ เอ ดับเบิลยู ศูนย์ มุมมองอิสระศูนย์ ควบคุมก็ช่วยเล็ง แล้วก็เฉพาะ scope ปิดปิด กดยิงค้างเพื่อ scope มือเดียว เปิดแบบย่อแบบเดิม ปิดไม่แสดงเลือด ถ้าเรากดแสดงเลือดอ่ะ มันจะเวลาอยู่นอกวงอ่ะ เลือดมันจะบังหน้าจอเรานะ แล้วก็ปิดไว้ครับ มุมอิสระปิด ยิงก็ทั่วไปครับ รายละเอียดเพื่อนร่วมทีมก็โปร่งแสง อันนี้เพิ่งมานะ ผมเพิ่งเข้ามาดูเหมือนกัน อันนี้ก็ปิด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 แล้วก็เร็วครับ กราฟิกก็ขั้นสูง Shadow แล้วก็ปกติ frame rate ก็สูงครับ เสียงก็ไม่ต้อง เสียงก็ไม่ต้องอะไรก็ได้มั้งก็ตามนี้ครับผม นะ ส่วน ส่วน เอ่อ ตั้งค่าต่อไปก็เป็นอันนี้นะ ใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องเข้านี้ก่อน ปรับแต่งปุ่ม ตามนี้เลยครับ ปั๊บ นี่ ตามนี้เลยครับผม ตามนี้เลย ดูครับ แผนที่ก็เป็นตัว M แท็บก็เป็นกระเป๋า B ก็เป็นพันยาครับผม เลขสี่ก็ระเบิด อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้ว เอาไว้ตรงนี้ เลขห้าก็เป็น skill ครับ ตัว Q เป็นกดช่วยเหลือ ตัว F เป็นเก็บของ เอ้ย ใช่เก็บของหรือเปล่า มันน่าจะเป็นขึ้นรถกับลงรถแล้วครับ อันนี้ปุ่มข้างเมาส์ใช้ท่านะครับ ส่วนตัว Z นี่น่าจะเป็นนอน ช่องว่าง กระโดด ตัว T นี่จะเป็นน่าจะเป็นปืนคิดนะ เวลาถือปืนคิดสองกระบอกก็กดตัว T ไว้ครับผม คลิกขวาก็เพื่อซูมครับ shift ก็เพื่อวิ่ง ส่วน shift อีกอันหนึ่ง น่าจะเป็น บอร์ดนะครับ ที่ลงมาจาก เอ่อเครื่องบินนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตุ่มยิงครับ คลิกซ้ายคลิกขวาใช้เมาส์ ส่วนนั่งก็เป็น control ครับ เก็บของก็เป็น E F G นะครับผม แล้วก็ไอ้ตรงปืนเนี่ย reload ก็เป็นตัว R ครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ส่วนแกน X แกน Y ก็ สองจุดสามห้า ครับผม สองอันเลยเหมือนกันเป๊ะ เข้าไปดูตั้งค่าหน่อยก็ได้ ตัว X เก็บ นี่อันนี้ไม่รู้เกี่ยวป่ะนะ แต่ก็จะพูดให้ครับ ก็ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าสอง Y สี่สิบเก้าจุดแปดแปด เริ่มหยุดกด เอฟ ห้า ครับผม กดรีเมาส์อ่ะผมกด เอฟ ห้า นะครับ เอ่อแล้วครับชั่วคราว ตุ่ม X ความไว ความไวก็ สองจุดสามห้า สองอันเลยเหมือนกันเลย บิต เฮ้ย บิตผมไม่ใช่ใช้บิตสิบนะ ผมใช้บิตเท่าไหร่เนี่ย หมื่นหก หนึ่งหกสี่ห้าศูนย์ เออ ผมเพิ่งรู้แหละ เพิ่งรู้นะครับเนี่ย อันเนี้ยเพิ่งเข้ามาดู ปรับความเร็วของเมาส์ก็ตามนี้ครับ ไม่รู้นะ ถ้าปรับ ถ้าปรับสิบหรือปรับสองอ่ะ มันจะยิง snipe ง่ายหรือเปล่า เดี๋ยวอันนี้ต้องมาลองครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปลองให้ดู ก็เห็นแบบถ้าเป็น snipe อ่ะ มุมไกลๆอ่ะ มันจะแบบไม่ smooth ครับ มันจะเล็งยากมาก ต้องใช้ขยับตัวแทนขยับเมาส์ ก็นี่ครับ หนึ่ง อะไรเนี่ย ตำแหน่ง free look ลบหนึ่งลบหนึ่ง อะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ ตำแหน่ง action x ก็ ยี่สิบเก้าจุดแปดแปด ตำแหน่ง action y ก็ สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด action คลิกซ้ายยิง แน่นอนครับ ก็น่าจะมีเท่านี้แหละมั้งครับ ไม่น่ามีอย่างอื่นแล้ว ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปเลย ผม stream อีกอย่างก็ผมก็ stream สองทุ่มทุกวันนะครับใน TikTok อย่าลืมเข้ามาดูกันเด้อ บ๊ายบาย ปุ้มปุ้ม จุ๊บๆ ไปละ